วันนี้จะนำเรื่องของ การพิจารณา เพราะบุคคลผู้ได้มาอยู่ในพระพุทธศาสนานี้ ต้องพิจารณาที่เรามาบวชเราได้อะไรบ้าง ดังนั้นจะกล่าวดังต่อไปนี้ พวกเราภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาที่มาบวชในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเหมือนต้นไม้ใหญ่และร่มเย็น มีทั้งกิ่งทั้งดอกไม้ มีทั้งสะเก็ด มีทั้งเปลือก มีทั้งกระพี้ มีทั้งแก่น เรามาอยู่ในร่มไม้เดียวกัน ต้นเดียวกัน เวลากลับไปเราจะได้อะไรบ้าง ที่เราได้มาอยู่ภายใต้ร่ม พระพุทธศาสนา เรามาอยู่ในพระพุทธศาสนาเราได้อะไรบ้าง เราจงพิจารณาว่าต้นไม้มันมีทั้งกิ่งและใบสะเก็ดเปลือกกระพี้แก่น เราได้อะไรบ้าง ผู้ที่มาบวชในพระพุทธศาสนา ได้ใบและกิ่งนั้นได้แก่ลาภยศสรรเสริญสุข ได้ยกย่องฐานะเป็นนั่นเป็นนี่ ลาภยศสรรเสริญเยินยอ ลาภสักการะอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าได้เพียงแต่กิ่งและใบเท่านั้น ต่อไปมีศีล คนใดมีศีลห้า คือหรือศีลแปด หรือศีล227ให้ปาติโมกขสังวรมีความเคร่งครัดในศีลและปฏิบัติอย่างนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเพียงแต่ได้สะเก็ด แล้วบุคคลใดได้สมาธิ ได้สมาธินั้นได้แต่เปลือกกระพี้หรือ เปลือกกระพี้คือตัวปัญญา วิปัสสนาปัญญาที่เราได้ปฏิบัติในแนวสติปัฏฐานทั้งสี่ทุกๆวัน เราได้กำหนดทุกวันที่เรา ทุกวัน นี้เราได้กับพี้ และเมื่อเข้าถึงญาณถึงมรรคญาณผลญาณเมื่ออธิษฐานเมื่อใดเมื่อนั้นเข้าถึงแก่นของพระพุทธศาสนาอยู่ตรงนี้นะอยู่ที่ตรงนี้อริยมรรคอริยผล ผู้ปฏิบัตินะ ถึงสังขารุเปกขาญาณอนุโลมญาณ โคตรภูญาณมัคคญาณผลญาณ ปัจเจเวคขณญาณผู้นับถือศาสนาผู้นั้นเข้าถึงแก่น โลภะโทสะโมหะน้อยลงสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสน้อยลง โลภะโทสะโมหะน้อยลงเป็นผู้ไม่ถือตัวสกายทิฏฐิให้เห็นว่าเป็นรูปนามไม่เข้าไปยึดถือในรูปนามนี้ว่า เป็นตัวตนตัวสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาไม่ถือตัว ไม่สงสัยสีลัพพตปรามาสไม่เข้าไปยึดถือสิ่งที่ผิดว่า เป็นทางพ้นทุกข์ เช่น นอนบนหนาม จะให้พ้นทุกข์ก่อไฟไว้ข้างล่างเอาตัวข้างบนเขาเรียกว่าก่อไฟไว้ข้างล่างเอาตัววางไว้ข้างบนเพื่อจะให้กิเลสเหี่ยวแห้ง การปฏิบัติอย่างนี้เรียกว่าเป็นการปฏิบัติผิดเป็นหนทางที่ผิด ชาวอินเดียเป็นจำนวนมาก ยืนด้วยขาข้างเดียวเป็นปีเป็นเดือนไปนอนบนหนามย่างตัว นะทนตากแดดอันนี้เป็นต้น ศีลพจน์ปามาส การถือที่ผิดแล้วเข้าใจว่าเป็นทางเพื่อความพ้นทุกข์ นั้นเป็นศีลพจน์ปามาสต้องเข้าใจศีลพจน์ปามาสให้ดี แต่ว่าการให้น้ำมนต์การสืบ ชะตาบูชาอันนี้ขอให้เข้าใจว่าเป็นยาทาปอบประโลมก็เรียกว่าปอบ นะเป็นยาทาปอบปอกเขาเรียกปอบประโลมใจของเขาเท่านั้น แต่การปอบ ประโลมใจนี้ก็เป็นธรรมโอสถอันหนึ่ง เรียกว่าเป็นยาทาให้บรรเทาเท่านั้น จะให้หายจากกิเลสไม่ได้นะเพียงแต่บรรเทาโรคเขาเรียกบรรเทาโรค ภายนอกเท่านั้น ปลุกปลอบใจเป็นการบรรเทาชั่วครั้งชั่วคราว นะแต่กิเลสทั้งหลาย นะแต่กิเลสทั้งหลายยังอยู่ในใจของเขาอย่างแน่นอน ถ้าอยาก จะพ้น กิเลสในใจก็ต้องทำอะไรก็ต้องปฏิบัติวิปัสสนา แนวสติปัฏฐานทั้งสี่ นะ สกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพจน์ปรามาสก็จะน้อยลงแล้วก็จะถึงที่สุดแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้นเมื่อพ้นจากสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา นะศีลพจน์ปรามาสยังโลภะโทสะโมหะให้หมดไป อันนี้เรียกว่าเป็นที่พ้นไปแห่งใจนะบุคคลเนี่ยผู้ได้ มาอยู่ในพระพุทธศาสนานี้ได้แก่นแห่งพุทธ ศาสนาจงเข้าใจต้องตั้งอยู่ในเขาเรียกว่าต้องตั้งอยู่ในมุมมองของเราว่าคืออะไรบ้างต้องพิจารณาด้วยตนเองที่เราบวชมานะที่เรามาบวชในพระพุทธศาสนาเราจะได้อะไรบ้าง เราได้กิ่งและใบเราได้เปลือกนะเราได้เปลือกได้กระพี้ได้สะเก็ดหรือแก่น ต้องรู้ว่าแก่นคือความพ้นนะพ้นทุกข์ นะพ้นทุกข์ มีใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีใจเป็นธรรมมีใจสุจริตและสุรมาหิโต นะ จิตใจมีความแช่มชื่นมีใจบริสุทธิ์เบิกบานในธรรมอะไรอย่างเงี้ย มีใจบริสุทธิ์สม่ำเสมอเขาเรียกว่า แช่มชื่นอยู่ในธรรมเบิกบานในธรรมเป็นนี้เขาเรียกว่าแก่นนะเป็นแก่นแห่งพระธรรม เราบวชมาไม่เขาเรียกว่าบวชมาเนี่ยไม่ใช่เอาแต่เปลือกกิ่งก้านใบเวลาเขาได้ลาภยศสรรเสริญ เราเพียงแต่ได้ใบกิ่งก้านเท่านั้น เราตั้งอยู่ในศีลนี้ เขาเรียกว่าเป็นสะเก็ดเปลือกนั้นเป็นสมาธินะเปลือกเป็นสมาธิกับพีนั้นเป็นปัญญา ความพ้นไปแห่งใจเนี่ยเป็นแก่นเราต้องมีมุมมองพิจารณาตัวเอง นะไม่มีใครจะมาเตือนเรา เราต้องเตือนตัวเราเองใครจะได้ใบได้กิ่งได้สะเก็ดเท่าไหร่ได้เปลือกเท่าไหร่ได้กระพี้เท่าไหร่ ได้แก่นเท่าไหร่แล้วแต่ผู้ที่จะเอาส่วนใดของต้นไม้นั้น นะต้องมีเราว่าเราต้องมีปัญญาเพื่อจะหาทางออก จากความพ้นทุกข์นะ เราอยากพ้นทุกข์เราอยากพ้นทุกข์เราก็ต้องมีปัญญา นะ ดังนั้นปัญญาเนี่ยสำคัญ นะปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเรารู้อยู่แล้วสิ่งทั้งหลายในโลกไม่แน่นอนสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ นะเราต้องทิ้งไป ให้หมด สมบัติทั้งปวงที่อยู่ในโลกนี้เอาอะไรไปไม่ได้เลยนะพระพุทธองค์จึงตรัสว่า นะบาลีว่าอโลคยาปมานะ ปรมาลาภานี่คือความไม่เป็นโรค นะเป็นลาภอย่างยิ่ง คนที่โชคดีคือคนที่ไม่มีโรคคนใดปราบซึ่งกิเลสเป็นผู้มีโชคดี นะ เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าธรรมมีอยู่ในบุคคลแต่มองไม่เห็น บุคคลผู้เจริญวิปัสสนาเนี่ยจะได้เห็นธรรมนะจะได้เห็นธรรมแจ่มแจ้งเห็นจริงด้วยปัญญาของเราเอง นะเพราะว่าเราปฏิบัติเองเราต้องรู้เองมันเป็นปัจจตังเวทิตโพวิญญูหินะ เราจึงเห็นแบบนี้ นะดังนั้นผู้ปฏิบัติธรรมภิกษุใด นะภิกษุ อุบาสกอุบาสิกาท่านใดถ้าปฏิบัติธรรมก็สมควรแก่ธรรมที่ปฏิบัติยิ่งชื่อว่าเป็นการสักการะบูชา นะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างยิ่งนะและที่สุดนะเพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสไว้แล้ว นะพระองค์ตรัสไว้แล้วว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราดังนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชา นะ เราต้องเป็นผู้ว่าง่ายก็เรียกว่าสุวัจโจแปลว่าเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายเหมือนพุ่มไม้อ่อนที่ดัดง่าย เหมือนขี้ผึ้งจะปั้นเป็นอะไรก็ได้เนี่ยคุณธรรมข้อนี้เนี่ยสำคัญที่สุด อาตมาไปปฏิบัติธรรมมา7 เดือน เลยจะรู้ เห็นบ้าง แค่นิดๆหน่อยๆแต่ก็จะนำความรู้ความสามารถที่ครูบาอาจารย์ได้อบรมสั่งสอนมาเนี่ยมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา ไม่มีหนทางพ้นทุกข์คือเนี่ยไม่มีเส้นไหนที่จะพ้นทุกข์ได้นอกจากหนทาง พ้นทุกข์คือทางสายเอกคือวิปัสสนา สติปัฏฐานสี่นะที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่าสาวกทั้งหลายเนี่ยดำเนินไปสู่พระนิพพานก็คือทางสายนี้คือทางสายเอก ดังนั้นเราต้องมี อะไรเราเอาสติมาตั้งอยู่ในกายนะมาตั้งอยู่ในกายในเวทนา ในจิตในธรรมสภาวะธรรมทั้งหลายก็จะบังเกิดขึ้นนะจะทำให้เราได้มีที่พึ่ง และก็เบาใจในการปฏิบัติธรรม นี่คือสาระสำคัญ ของการปฏิบัติธรรม นะปัญญาเกิดได้ด้วยการฟังการคิดและภาวนา ภาวนานี้เป็นตัวที่สำคัญที่สุดนะเพราะว่า อาตมาสังเกตเห็นว่าอาตมาตื่นตั้งแต่ตีสามตีสามกว่าเดินไปศาลาปฏิบัติธรรม ก็เห็นจากอาการย่างการเดินการยืนการเดินการนั่งการนอนการจับการฉัน ก็เห็นสภาพธรรมนะเห็นตามความเป็นจริงก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระผู้มีพระเจ้านี่แหละ พระพุทธเจ้าสอนอะไรนะเราก็ปฏิบัติตามนั้น นะพระพุทธเจ้าบอกว่ามีการฟังธรรมก็ทุกบ่ายโมงนะบ่ายโมงเนี่ยเที่ยงกว่าเนี่ยอาตมาจะเดินไปที่ศาลาปฏิบัติธรรมนะก็ไปฟังธรรมที่พระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์ให้เวลาไว้ฟังธรรม ในช่วง 13 นาฬิกาทุกวันถึงบ่าย 2 โมงทุกวันผู้ที่ปฏิบัติธรรมก็จะฟังตามเขาเรียกฟังธรรมตามกาลเวลานะ มีการฟังธรรม เช้าบางคราวบางเช้าก็อาจจะมีการแสดงธรรมจากพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์บ้างจากพระผู้มีคุณวุฒิวัยวุฒิก็มาสาธยายธรรมให้ฟังบ้างก็เนี่ยฟังธรรม นะแล้วก็ฟังธรรมด้วยได้ฟังธรรมจากการแสดงธรรมด้วยมันก็เกิดความสุขเกิดความสามัคคีกันนะเราอยู่ด้วยกันถึง7 เดือนผู้ปฏิบัติธรรม ในส่วนของ นิสิตมหาบัณฑิตวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษอยู่ร่วมกันถึง7 เดือน นะก็ไม่มีปฏิฆะคือต่างคนต่างปฏิบัติ ก็เลยได้เห็นความ แช่มชื่นเบิกบานในธรรมการปฏิบัติเขาเรียกว่าการปฏิบัติธรรมร่วมกันก็ทำให้เห็นมีการปฏิบัติเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมเหมือนกัน นะก็ก่อให้เกิดความสุข ธรรมเนี่ยก่อให้เกิดความสุขนะก่อให้เกิดความสุขคือสัพพุถ้าจะกล่าวถึง สัพปริสธรรม7อย่างมีอะไรบ้างก็มีศรัทธามีหิริมีโอตตัปปะพหุสัจจะ แล้วก็มีสติแล้วก็มีปัญญาทั้งหมดนะให้อยู่ในดวงใจของเราศรัทธาคือความเลื่อมใส จะทำอะไรก็ต้องพอใจเลื่อมใสต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หิริคือความละอาย นะเราก็เคารพ ในพระธรรมวินัยอยู่ร่วมกันทั้งมีความละอายทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่แจ้ง นะโอตตัปปะคือความเกรงกลัวกลัวต่อกรรมเราไม่ใช่ว่ากลัวอย่างอื่นกลัวอำนาจกรรมนะ กลัวอำนาจกรรมเราก็กลัวกรรม กรรมนี้ยุติธรรมที่สุดใครทำกรรมอันใดไว้ก็จะต้องได้รับกรรมอันนั้นนะในตำราก็บอกไว้แบบนั้นดังนั้นการศึกษาเราเรียนก็ต้องให้มีความรอบรู้ ทุกด้านนะการปฏิบัติธรรมก็รอบรู้ในคำเขาเรียกว่าในธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการปฏิบัติธรรมก็มีการก้าวหน้า โดยมีครูบาอาจารย์ ได้เป็น ตัวอย่างเป็นต้นแบบมีการสอบอารมณ์ทุกวันก็ทำให้เราไม่ประมาทในการประพฤติปฏิบัติตาม ธรรมะคำสั่งสอน เราไม่ประมาทเรารู้ว่าพระผู้มีพระเจ้าเนี่ยก็ตรัสเอาไว้แล้ว นะตัดเอาไว้แล้ว นะพระนิพพานเนี่ยเป็นสุขอย่างยิ่งงั้นพวกเราก็ปรารถนา ที่ให้เห็นมรรคเห็นผลนะไม่ใช่เห็นตามตำรานะเห็นตามความเป็นจริงนะประพฤติปฏิบัติดูรูปนามเกิดดับเกิดดับ เห็นตามความเป็นจริงนะงั้นก็ต้องเราต้องไม่ประมาทนะไม่ประมาท เราจึงต้อง ศึกษาและก็ประพฤติปฏิบัติอย่างเข้มงวด นะก็ถือว่าเป็นวาสนาของบัณฑิต รุ่นที่19ที่ได้มีการปฏิบัติธรรมต่อเนื่องถึง7เดือนที่ ทุกสำนักดีหมดนะแต่ว่าอาตมาและกลุ่มคณะ นิสิตมหาบัณฑิตก็ไปปฏิบัติธรรมกันที่ธรรมโมลี นะธรรมโมลีปากช่องมีโดยมีเจ้าคุณอาจารย์เป็นหัวหน้าเป็นประธานเป็นพระวิปัสสนาจารย์อยู่ที่นั่นก็ได้มีการ สอบอารมณ์ทุกวันนะสอบอารมณ์ทุกวัน ดังนั้นเราก็ ปฏิบัติแบบเข้มข้นนะ ดังนั้นเราก็เลยได้เห็นธรรมได้รู้จักตัวเองรู้จักประมาณตน นะรู้จักตนเองรู้จักประมาณรู้จักการเวลารู้จัก เขาเรียกบริษัทคือรู้จักหมู่รู้จักคณะ รู้จักบุคคลเพราะเป็นการอยู่ร่วมกันนานๆถึง7เดือน ดังนั้นการปฏิบัติธรรม จะเห็นผลหรือไม่เห็นผลก็อยู่ที่ตัวบุคคล ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมีประโยชน์นะเขาเรียกว่าผู้ประพฤติธรรมเนี่ยย่อมอยู่เป็นสุข สุขจากอะไรก็มีสุขทั้งในโลกนี้นะลาจากโลกนี้ไปก็เป็นสุข ในโลกหน้า เราก็ไม่กลัวนะเราก็ไม่กลัวอาการ เขาเรียกว่าไม่กลัวการเกิดการแก่การเจ็บแต่กลัวแน่การเกิดเราจะไม่เกิดมาซ้ำๆบ่อยๆเกิดบ่อยๆตายบ่อยๆเจ็บบ่อยๆนะก็เราต้องนึกถึง คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านะต้องให้นึกถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าทุกขโท ทุกทะ นะทุกขัด ฐานังการให้ทุกแก่ผู้อื่นเนี่ยทุกนั้นถึงตัวนะเรื่องนี้เป็นบท เรียนอันมีค่ามาก สิ่งเหล่านี้มีอยู่ก่อนแล้วในโลกนะก็ให้ระวังอย่าได้ประมาท เยปมัตตายถามตาคือผู้ใดไม่ประมาทชื่อว่าผู้นั้น เป็นผู้ไม่ตาย อันบุคคลไม่ประมาทนี่ก็ชื่อว่านะเขาเรียกว่าถ้าบุคคล ใดประมาทอยู่เนี่ยก็ชื่อว่าผู้นั้นเนี่ยเป็นผู้ตาย นะเป็นผู้ตาย อันว่าบุคคลใดประมาทเนี่ยชื่อว่าเป็นคนตายนะ ตายจากอะไรแล้วก็ต้องพยายามระมัดระวังนะระวังความประมาท อย่างเช่นนะอย่างเช่น เขาจะฆ่ากาเอาน้ำมันลดตัวกาจุดไฟเผากาก็มีเรียกว่ากาก็บิน เอาไฟไปติดหลังคาบ้านตัวเองนะแล้วก็มีคนหนึ่ง เกลียดแม่ชีเอาขนมใส่ยาพิษไปถวาย นะไปถวาย แม่ชีต่อมาก็มีลูก ของผู้ถวายขนมใส่ยาพิษได้มาหาแม่ชีแม่ชีก็ต้อนรับแล้วก็เอาขนมนั้นให้กินนึกว่าขนมนั้นเป็นขนมดีก็เลยเป็นขาลูกเขาเรียกว่าเป็นการฆ่าลูกตัวเองนี่ก็เป็น นะนี้ก็เป็นทุกขโททุกขัดฐานังการให้ทุกแก่ผู้อื่น ทุกนั้นถึงตัวเพราะฉะนั้น เรื่องที่เห็นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตมนุษย์นั้น ก็เป็นเรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องใหญ่ได้ในโลกเหล่านี้มีโรคต่างๆเกิดขึ้น มนุษย์ก็หาหน้ากากกันโรคอย่าง หวัดเนี่ยปกติเนี่ยเห็นเราเห็นไหมปัจจุบันนะโควิด เราอยากพ้นจากภัยพิบัติได้ก็ต้องมีความ ต้องมี อะไร เราอยากพ้นโลกเราภัยวิบัติเราก็ต้องระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นะเป็นที่พึ่งดังนั้นเราก็จะเห็นว่า นะบางทีเรากราบพระผู้มีพระเจ้าพุทโธเมนาโถ ข้าพเจ้าขอถึงคุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมโมเมนาโถ เราขอระลึกถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังโฆเมนาโถนึกเอานะนึกถึงคุณของพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เราก็จะได้ปลอดภัยจากอุปัติอันตรายทั้งปวง อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เล่าให้ฟังสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลายเพราะว่ามันเกิดมาแล้วนะ เกิดมาแล้ว เราไม่ต้องเอาอะไรมากนะคนที่มีศรัทธาถือว่าเป็นคนมั่งมี มีทรัพย์มากทรัพย์คืออะไรทรัพย์คือศรัทธา นะทรัพย์คือศรัทธา ศรัทธาจะเอาอะไร จะแลกเอาไปสวรรค์ก็ได้แลกเอาไปมรรคผลนิพพานก็ได้นะเพราะเรามีศรัทธาไงเราจึงได้มรรคผลนิพพานอยู่ในตัวอยู่แล้ว เราจึงไม่ต้องกลัว นะเราไม่ต้องกลัว เราก็ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ที่ให้คำสั่งสอนมานะศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ศรัทธา นะศรัทธาที่เราจะประพฤติปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐานสี่นะ ก็มีการยืนการเดินการนอนการนั่งการกำหนด นะหูตาจมูกลิ้นกายใจเอาตัวสติเข้าไปกำหนดรู้ รู้ให้ได้อย่างนี้เป็นต้นนะ ตาเห็นรูปกำหนดหูได้ยินเสียงกำหนดจมูกได้กลิ่นกำหนด ลิ้นลิ้มรส รสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มรสมันกำหนด นะ อาการยืน ตึงหย่อนแข็งร้อนกำหนดนะถ้าเรากำหนดได้อย่างนี้บุญกุศลจะไม่เสื่อมไปจากไหนจากขันธสันดานของเราขันธ์ห้า นะขันธ์ห้าของเราเนี่ยถ้าเรามีการกำหนดสติอยู่ตลอดเวลา ก็เกิดเป็นกุศลนะเกิดเป็นกุศลอกุศลก็เข้ามาแทรกไม่ได้ดังนั้นก็ฝากไว้ พระพุทธเจ้าเนี่ยได้มอบไว้แล้วให้แก่เราทั้งหลาย นะให้เรารู้ได้ศึกษาได้ปฏิบัติ นะพระพุทธเจ้ามอบของวิเศษไว้ให้แล้วนะไม่ต้องไปหาในศาสนาใด พระเจ้าเคยกล่าวเอาไว้ดูกรภิกษุทั้งหลาย ธุระในพระพุทธศาสนานั้นมีสองอย่างคือคันถธุระและวิปัสสนาธุระ นะคันถธุระคือการเรียน เอาปริยัติวิปัสสนาธุระนั่นคือการปฏิบัติและก็ การเรียน จึงมีสองอย่างแบบนี้ เรียนรู้อะไรก็เรียนรู้นั่นแหละขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18เรียน โดยสันโดษก็ได้แก่การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นะหรือการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่นั่นเองไม่ได้ยากนะสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลายถ้าเราศึกษาจริงๆเพราะว่าการเรียนรู้วิปัสสนาคือ เรียนให้รู้อะไรเรียนให้รู้ในพระไตรลักษณ์ นะวิปัสสนาคือรู้แจ้งในพระไตรลักษณ์รู้อะไรรู้อนิจจังว่ามันไม่เที่ยง นะทุกขังนะความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ นะพอรู้เรื่องของทุกขังแล้วก็ไปอนัตตาอนัตตาก็รู้แล้วว่าความตามความเป็นจริงว่าทุกอย่าง ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีหญิงไม่มีชายนะอนัตตาเป็นสิ่ง เที่ยงแท้แน่นอนไม่มีเราเลย นะก็จะรู้แจ้งได้ต้องเอาสติมาตั้งอยู่ที่ฐานทั้งสี่ ก็กลับมาเรื่องเดิมกายนะที่กายที่เวทนาที่จิตและที่ธรรม แล้วจะเห็นว่าเราก็จะเห็นแจ้งว่าสรรพสิ่งทั้งหลายไม่แน่นอนเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการรู้ทุกข์นะรู้ทุกข์รู้ให้ได้ว่าทุกข์มันเกิดขึ้นเอาสติเข้าไปกำหนดนะเอาสติเข้าไปกำหนดรูป นะไปกำหนดรูปใจเป็นนามนะเพราะว่ามันไม่มีตัวไม่มีตนก็เอาความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปให้เรียนรู้เรื่องทุกข์ นะมันเป็นทุกข์ไม่ใช่เรานะเขาเรียกว่ามันไม่ใช่เรา อันนี้คือเรียนสันโดษนะเมื่อปฏิบัติแล้วจากนั้นก็เรียนโดยลำดับ คือต้องใช้เวลาเรียน นะบางทีเราก็ต้องใช้เวลาเรียนนักธรรมเรียนบาลีเพื่อให้รู้ว่ายาที่ใส่ขวดนั้นใช้อย่างไรบ้างต่อไปจะได้แนะนำให้ผู้อื่นได้รู้ตามเราอย่างนี้เป็นต้นนี่คือหลัก ระเบียบกฎเกณฑ์ ในการศึกษาเราเรียนวิปัสสนา มันไม่ยากนะวิปัสสนาเนี่ยเรียนวิปัสสนา Facebook ของอาตมาเนี่ยคือวิปัสสนาง่ายนิดเดียวเนี่ยก็คือให้เราได้รู้ความเป็นจริงเท่านี้แหละ วันนี้ สมควรแก่เวลาสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลาย ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามคำธรรมสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้พ้นจากความเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากความทุกข์จะได้ไม่ต้องมาเกิดอีกขออนุโมทนาชื่นชมทุกท่านทุกนามขอความสุขบังเกิดมีแก่ผู้นักปฏิบัติธรรมทุกท่านขอให้บรรลุธรรม3วัน7วัน7เดือน7ปีให้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันทุกคนทุกท่านทุกนามขอเจริญพร